กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะใน Six นะครับผมก็อยู่กันกับเกม Seven Knights นะฮะใน Beginner Guide นะครับผมต้องบอกว่า part นี้นะครับผมเป็นในส่วนของ part ที่ จะเอาฮีโร่ตัวอะไรยืนหลังดีนะครับผมสำหรับ patch ช่วงนี้นะครับผมเพราะว่าอย่างเบลิก้าเองหรือเลเองนะฮะใน arena ก็เริ่มจะไม่ไหวกันแล้วนะครับผม เลยังพอได้นะแต่เบลิก้านี่ไม่น่าไหวแล้วล่ะ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ปรับ patch ใหม่ๆมานะฮะทำให้รู้สึกว่า ฮีโร่ที่มายืนข้างหลังเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูเท่าที่ผมเห็นละกันนะฮะใน arena ก่อนนะฮะใน arena นะครับผมก็จะมีนะครับ ตรงของผมเลยนะฮะก็จะมีในส่วนของลูลิครับ
I'm the best.
ถึงบอกว่าลูลิช่วงนี้ไม่ดีนะฮะแต่ว่ามันก็ยังพอมีคนใช้อยู่บ้างนะฮะลูลี่นะฮะก็ยังพอผมยังพอเห็นมีคนเอายืนหลังอยู่นะฮะ
Right? Right?
ก็ยังมีบ้างแต่ว่ามันค่อนข้างน้อยแล้วนะฮะเพราะว่า ตัวตีทะลุในส่วนของ พวก buff พวกอมตะอะไรพวกนี้นะฮะที่ไม่ใช่นับฮิตอ่ะ มันค่อนข้างจะอยู่ไม่ได้นะฮะช่วงนี้ มีอะไรอีกนะฮะมีแน่นอนครับมีเบลฮะแต่ว่า เบลกับ เบลิก้ากับลูลี่นะฮะอย่าลืมนะฮะว่าตอนนี้มันกำลังเริ่มจะตกยุคนะครับผมเพราะว่าเบลิก้าเนี่ยตอนนี้เราเอาไปแค่ ฟาร์มในส่วนของเลเวลมอนกับฟาร์มมังกรนะฮะซึ่ง ก็ยังมีประโยชน์นะยังฟาร์มมังกรได้อยู่นะฮะส่วนลูลี่นะฮะรอจนกว่าจะ awake นะฮะเพราะว่าผมไม่อยากยืนยันเลยเนี่ยพูดกลับมาพูดอีกแล้วว่าไม่อยากยืนยันเลยว่า มันจะ awake แล้วมันจะเหมือนของเก่าหรือเปล่านะเพราะว่า ให้คิดซะว่า Seven Knights Global คือเซิร์ฟเวอร์ใหม่คือเกมใหม่ที่ไม่ใช่ Seven Knights กาเก่านะฮะต้องบอกว่าอย่างนี้เลยเพราะว่าบางตัวมันเหมือนจริงแต่บางตัวมันก็ไม่เหมือนเลย นะฮะแล้วก็มีเดซี่ครับเดซี่ยังพอเห็นอยู่นะฮะ
You think you can take me?
คือ ผมก็ไม่ได้ปั้น40สักทีไงเหมือนกับว่า มันมีช่วงจังหวะที่ เดซี่ เริ่มหมดประโยชน์นะฮะผมก็เลยหยุดปั้นไปนะฮะสำหรับผมนะ แล้วก็ต่อมาครับเป็นเจฟครับผมเจ
Not everyone can tame a dragon.
ฟนะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ยืนหลังค่อนข้างโหดนะครับเพราะว่า
Not everyone can tame a dragon.
ตั้งแต่ที่ revamp มา skill นี้นะฮะยิงทะลุ buff นะครับผมต้องบอกว่า กระจายนะฮะคนเล่นกันเต็มเลยผมบอกว่าเห็นเยอะมากนะฮะ หงอคงครับหงอคงก็ยังพอยืนอยู่ได้นะฮะแต่ว่าพอเจอลิโป้ไปล่วงเลยนะฮะ คืออย่านับว่าหงอคง34เจอลิโป้30นะให้นับว่าเราเจอเลเวลเท่ากันนะฮะ อย่าลืมว่าลิโป้มีทั้งเร่ง turn นะฮะและทั้งทะลุ buff ด้วยนะพอโดนเร่ง turn ทีนี่ร่างปลอมก็จะหายไปนะครับผมอย่าลืมส่วนนี้นะ แล้วต่อมาครับผมก็มีให้เห็นบ้างนะฮะในการเอามายืนนะครับผมก็คือไอรีน นี่ผมพอเห็นบ้างนะฮะเอามายืนหลังกันนะครับผมก็โอกาสติดช็อตของ skill นี้นะฮะค่อนข้างสะใจนะครับผม เหมือนกับหมิงหมิงเลยติดโหดมากนะครับผมเหมือนจะติดใหญ่กว่าด้วยนะโห แม่งสุดยอดอ่ะผมชอบมากช่วงนี้คือเอาลง arena คือดี นะฮะ ต่อมาครับหมิงหมิงครับผมหมิงหมิงก็ยังมีนะ สัก10 ครั้งผมจะเจอมัน2ครั้งนะฮะหมิงหมิงเนี่ยก็ยังพอมีอยู่นะฮะก็ยังเอามา ในส่วนของสถานะช็อตเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ถ้าเจอโซอีไปก็ยิงไม่เข้าเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็แน่นอนฮะ ชายคนนี้ครับผม ชายคนนี้นี่เป็นคนที่ผมเห็นยืนหลังเยอะที่สุดแล้วนะฮะตั้งแต่เล่นมานะฮะเพราะว่า แม่งเจอแต่ยืนหลังและ skill ทีแบบหน้าสั่นทั้งทีมเลยก็มีนะฮะต้องบอกว่าเป็นตัวที่โหดมากสำหรับลิปโป้นะครับตอนนี้ตัวที่น่ายืนหลังที่สุดคงเป็นลิปโป้แล้วล่ะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ย ที่ผมแนะนำนะก็จะมีพวกแบบเลยังโอเคอยู่นะฮะผมต้องบอกว่าเลยังโอเคอยู่ ยังโอเคอยู่นะครับสำหรับเลนะฮะเพราะว่าไอ้ skill ที่ปาไอ้มี่เนี่ยสังหารพริบตาเนี่ย มันยังค่อนข้างโอเคอยู่เพราะว่ามันยังยิงทะลุนะฮะคือตอนนี้นะครับผมตัวที่อมตะเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาเล ยังยิงพวกทะลุอมตะได้อยู่นะฮะ แต่ว่า อย่างว่าล่ะครับผมก็ถ้าเจอลิปโป้ก็ค่อนข้างลำบากนะเพราะว่าลิปโป้อ่ะมัน แม่งกันไงแล้วแม่งไม่มีตัวอะไรยิงทะลุนะฮะแล้วก็ตัวเร่ง turn ตัวเร่งฮิตเจ๋งๆมันยังไม่มานะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะฮะสำหรับ ตัวยืนหลังนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมก็ยังมองไม่เห็นตัวอื่นนอกจากตัวพวกนี้นะฮะที่ผมแนะนำไป ก็ยังไงนะฮะก็ถ้าเกิดว่ามีข้อเสนออะไรหรือว่ามีแบบเฮ้ยตัวไหนที่คุณเอายืนหลังนะฮะก็มาแชร์กันได้ในคลิปนี้นะครับผมก็ คลิปนี้คงหมดแล้วละฮะเพราะว่าผมกำลังคิดว่าคลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าฮีโร่อะไรที่คุณสมควรมีบ้างนะฮะก็จะพยายามทำคอนเทนต์ Seven Knights เยอะๆนะฮะตอนนี้ก็ มีแผนมีโปรเจกต์หลายอย่างอยากทำมากเลยแต่ว่า ก็ด้วยเรื่องเวลานะฮะอาจจะไม่พอในการทำนะครับผมก็หวังว่าผมจะได้ทำนะฮะหลายๆโปรเจกต์ที่คิดไว้นะครับผมก็รอรับชมกันด้วยนะครับผมโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็อย่าลืมนะครับผมถ้าชอบนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมหรือถ้ามีอะไรติชมก็เชิญคอมเมนต์ที่ด้านล่างหรือทางแฟนเพจ Facebook กันได้เลยไว้เจอกันครับผม See ya!